ทริปรันทริปรัน โอ้โห
โอ้ย
ไปลงไปดันข้างล่างดิฮะ ทุกคน นี่เจอกันนะครับทริปรันหมายแรกเดี๋ยวมาดูหมายแรกทริปรันกันไปทริปรันนะหมายแรกอ่ะ ฮะ ลงได้ไหมทริปรันอ่ะ
ได้หมดถ้าสดชื่น
ได้เมื่อเช้าหมดไปกี่ขวดแล้วเนี่ย
นิดหน่อย3 กระป๋อง
โอ้ไปทุกคน นี่นะเราจะเรือลำนี้ไปตกหมึกกันนะ ใช่ไหมปุ๊ก
ได้ลำนี้แหละเราจะไปลุยแสมสารกัน ก็ลุยรอบเกาะเลย
เครื่องไม่มีวันพังนะ
ไม่มี
น้ำมันนี่เติม3 ขวดก็ถึงหมายแล้วเนี่ย
ไหลยาวๆเลย
เร็วเลยที่ไหน
มีสายน้ำมัน
โอเคทุกคนเดี๋ยวลุยแสมสารกันวันนี้ตกหมึกนะครับผม เดี๋ยวมาชมกันว่าวันนี้จะได้ผลงาน กี่ถังกี่โลนะครับ ตายเอากี่โลเนี่ย
3 ตัว
ลุยลุย 1.8 อย่าให้หลุดนะ อย่าหลุดอย่าหลุดละกันตัวแรก เอาเฮ้ยใสดีนะตัวเนี้ยโอ้โห 1.8 นะครับสวิตดูมาแล้วตัวแรก เรียบร้อยนะครับผม ลมก็แรงขึ้นก็แรงพลเอา ไม่ใหญ่หรอกว่ะแต่ว่าก็ดึงนะ อิจิแมนอิจิแมน ทุกคนดูนะ โอ้ยตามเปล่าตามเปล่า ผม
หัวโตแล้ว
หัวโตเลยนะไต่ โอ้ เบลเลอร์เลยอ่ะตัวเนี้ยทุกคน
วาซาบิ
วู้สุดยอดนะครับผม 3.0 นะครับผมแน่นอนจริงๆรู้เรื่องอะไรวะ อะไรวะ อะไรวะ เจอ ต้องเจอบ่อยๆถึงจะกินโอ้หลุดไอ้ชิบหายเอ้ยอะไรวะ หลุดเลยเฮ้ยตอนนี้3 4 5 20 80 3 55 รอบแล้วชิบหาย มาสวนเนี่ย โอ้ทุกคนครับ วิ่งลงเลยนะ วิ่งลงเลยนะ
คนบาปอ่ะวันนี้
<laughs> วิ่งลงเลยนะนี่ทุกคนเฮ้ยดูดิ ดูดิดูตัวทุกคนดูแล้วดูมันจับสิน่ะเห็นไหม ทุกคนดูนู่นเห็นไหมวิ่งลงอีกแล้ว นู่นวิ่งลงเนี่ยนู่น ดูดิมีตามไหมน่ะ มาเอาหมึกเรือไตเร็ว
ไปดีนะพี่
ตัวนี้เลยมันหักคอเลยเนี่ย
ขอจิ้มพริกแล้ว
คอกินวาซาบิเลยเบียร์เหลือสอง
ลากมาทางเดิมนะครับผม
คนบาปครับคนบาปครับท่านผู้ชมเอาแล้วมันจะยิงใส่เราแล้ว
ไม่จริงหรอก ให้หลุดแล้วกัน
เกียรติคำพีครับน้อง
อุ้ย โอ้โหสุดยอด
คนบาปคนบาป
โอเค
นี่นะหน้าคนบาปแล้วดู
มาข้างหลัง อยู่มาไกลๆนู่นเลยอ่ะ โอ้สี่ดอกนะถ้าคิดดูตรงนี้นะไตเยี่ยวใส่ปากหมึกผมแล้ว เอ้า เยี่ยวใส่ปากหมึกผมเลย หมึกก็กินไต่ก็มาเยี่ยวตรงปากหมึกผมเลย <laughs> อะไรวะ หันปากกระบอกปืนไปทางอื่นดิ ไม่แต่หมึกมีหมึกดีจังเลยข้างหลังนะครับ เอา
ใส่พรมน้ำมนต์ให้
สุดยอดหมึกเยี่ยวไต่นะครับผม นะครับ สุดยอดเลย จุดแปดอย่าให้หลุดนะ
ไหน
อย่าหลุดอย่าหลุดแล้วกันเอาเฮ้ยใสดีนะตัวเนี้ยโอ้โห 1.8 ลมก็แรงขึ้นก็แรงพลเอา ไป ไต่เติร์ดเลยวะ2 ดอกติดเลยนะ
ผมเก่งไง
ไซส์เป็นไงไต่ตัวเนี้ย
ไหนนิดหน่อย
เฮ้ย ธรรมดาธรรมดาไซส์ธรรมดาฮะ
ธรรมดาจะไม่ธรรมดา
ยอด ไป <laughs>
อยากจะเลย
ได้4 ตัวครับ เพิ่งมาถึง
ผมมาเพิ่งออกได้นะ
น้ำมันลงเหรอครับ
เอารถลงมาในทะเลเลย
แต่ว่าเนี่ยทิ้งสมอได้ไหมเนี่ยตีแถวเนี้ย อ๋อ เอาอันนี้มันเป็นมัน มอเตอร์ไกด์เหรอครับ อ๋อ สวยเลยครับ ไม่ทิ้งสมอครับ ครับผมเดี๋ยวให้ไต่ผม <laughs> เนี่ยนะบอลหลุมเลยตรงเนี้ยข้างหน้าเนี่ย
ลำใช่ไหม
ใช่ใช่ น้ำมันประมาณ5 เมตร6 เมตรนะครับ ไม่ลึกครับ แต่ถ่วงตะกั่วหน่อย มาได้ไหมเนี่ย ได้
นั่งกินหมดไป4-5 กระป๋องแล้ว
<laughs>
รอน้ำมันขึ้น
เออ
มาถึงตั้งแต่7 โมงอ่ะ
โอ้เหรอ <laughs> โหสุดยอดไต รับได้ไหม
โอ้ยเอาให้เบียร์เต็มกระป๋องเลยดู
ขอบคุณครับผม โอ้ยโอ้ ขอบคุณมากครับ
เอากระป๋องคืนเขาไปดิ
เดี๋ยวคืนก็ได้ หมึกไซส์ใหญ่อยู่ตรงเนี้ย งานแถวเนี้ยครับเนี่ย
อ่ะ
5 กรัมก็ได้ครับ
ของนี่ใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนก็ได้ ลอยไปไหนครับตรงนั้นอ่ะ เอากระป๋องคืนเลยไหม
ได้เดี๋ยวไปใส่หัวเรือ
อ่ะมันหลุดทำไมถึงหลุดล่ะ ทำไมถึงหลุดล่ะ ทำไมหลุดล่ะ
โอ้
อะไรวะ
ลูดสายหอยปืดปืดเลย
ตกหมึกไปไหมเนี่ย
ตกหมึกตายอ่ะดิ
ตัวใหญ่เหรอ
ตัวใหญ่ เอ๊ะเจ้านี่ช่างเรือ สายแม่งย้อนถอย จากมา
สายมันหย่อนถึงหลุดน่ะเหรอ
สายช่วงตะวันมันย้อนมาถอยบึ้บเลย
โม้เลย
ต้องติดตาม
กำลังโม้เลยทุกคนครับผม
ต้องมีเพื่อนเนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ย
โอ้โห หลังโม้เลยอ่ะ
ติดตามไหม
โอ้เอาดูตัวตามดิให้ปุ๊กสักตัวดิ
มันมองไม่เห็นเวลาอยู่ใต้น้ำ
อย่าดูให้ปุ๊ก หย่อนลงไปเลยนะถ้ามีอ่ะ เนี่ยแม่งลากมาแต่ไกลไม่จับนะมาจับใกล้ๆอ่ะเห็นไหม
มีตัวในน้ำมันไม่ดึง
โอนครับผม
น้ำมันไม่ไหล
สควิตดู 1.8 เอาเรื่องไตจะหลุดแล้วเหลือนิดเดียวไตเอา
ลากเข้ามาที่
เหลือนิดเดียวนะไต
ลากเข้ามานี่
อย่าหลุดนะเสียดายด้วย
จับยังไง
อย่าหลุดนะเสียดายด้วยนะเหลือนิดเดียวเองโอ้ไตไปดูนะครับ โอ้ย สุดยอดเอารู้เรื่องไป
สายที่ไหน
ต้องเจอบ่อยๆถึงจะกินโอ้หลุดไอ้ชิบหายเอ้ยอะไรวะ
ไปหา
หลุดเลยเฮ้ยตรงนี้3 4 5 20 80 3 5 15แล้วจะหลุดอีกไหมตรงนี้จะหลุดอีกไหมดู มันแปลกใจตรงนี้ทำไมถึงหลุดบ่อยนะทุกคน
หัวเรือเพียบเลยนะ
เดี๋ยวดิจะหลุดอีกไหมไต่
<laughs>
ว่าหลุดอีกไหมเนี่ยตัวเนี้ย
อย่าให้มันหลุดดิใช้ฝีมือหน่อย
โอ้นี่ดูสิ
โอ้ยตู้ถอยตู้ถอย
สู้สู้สู้ถอยโอ้โหตัวสวยสวยด้วยนะ ดูดิดูหมึกดิครับ ดูหมึกดิครับ โอ้โอ้โอ้นี่ฮะสู้สู้ ใส่ดีแล้วไต่นะ คิดดูนะครับผม 1.8 เก็บเรียบ
เออจิตน้อย
ติดนิดเดียวนะยังว่าทำไมหลุดบ่อยยังยกไป ไปครับขอดูหนะครับ 1.8 นะโอ้ไต่ เดี๋ยวลั่นเลยผมเลย เฮ้ยสควิตดู 1.8 โอ้เรียบร้อยเลยทีนี้โอ้ 1.8 นะครับผม 1.8 เอาอยู่ไหม 1.8 เอาอยู่ไหมตัวนี้ สควิตดูสีชมพูนะครับผม อุ้ย เอาอยู่ไหมเอาอยู่ไหม จะหลุดอีกไหม ทุกคนครับมาอีกแล้วดำมาแล้ว หมึกหอมนะครับผม เอาตาย เอาหมึกครับผมเอาหมึกครับ เอาเก็บกันตายต้องตายนะเดี๋ยวโอ้
เอาลากมา
ดูด้วยมีตามไหม
ลากมาลากมา
โก้หนูดูจับนิดเดียวเห็นไหม ยังว่ามันหลุดบ่อยยังตรงเนี้ย
ปลา
อย่าให้หลุดนะครับผม หลุดแล้วตามลงไปเอานะตายไหมเอาหญิง ตายขอดูหน่อยครับผม มา โอ้โหแน่นอนจริง
เดินแฉะ
สุดยอดสีชมพูผมดำหมดแล้วพี่ดูโอเค โอ้ มารู้เรื่องข้างหลังอะ โอ้ย โอ้มาตามาข้างหลัง อยู่มาไกลๆนู่นเลยอะ
เราหลุดมันพอดี
มาแล้วทุกคนครับ
พอดี
โอ้สี่ดอกนะถ้าคิดดูตรงนี้นะตายเยี่ยวใส่ปากมือผมแล้ว เอ้า
ตัดเรา
เยี่ยวเลยสิ เยี่ยวใส่ปากหมึกผมเลย หมึกก็กินไต่ก็มาเยี่ยวตรงปากหมึกผมเลย <laughs> อะไรวะ หันปากกระบอกปืนไปทางอื่นดิ โอ้ยอันนี้ไซส์เล็กครับผม
ได้เยอะ
ไม่ใหญ่มากไม่ใหญ่มาก เฮ้ยแต่หมึกมีหมึกดีจังเลยข้างหลังครับ โอ้ เอา
ใส่พรมน้ำมนต์ให้
สุดยอดหมึกเยี่ยวไตนะครับผม
โอ้ยผมเดียวแล้วนะ
รถน้ำมนต์ว่า
เดี๋ยวหักเดี๋ยวหักเดี๋ยวหัก ฮู้สุดยอดเลย เอา ไปต่อโอ้ทุกคนครับ วิ่งลงเลยนะ
ตาเขา
วิ่งลงเลยนะ
คนบาปอ่ะวันเนี้ย
<laughs> วิ่งลงเลยนะนี่ทุกคน
คนบาป
เฮ้ยดูดิ
ว่า
ดูดิดูตัวทุกคนดูแล้วดูมันจับสิน่ะเห็นไหม
เต็มอ่ะ
ทุกคนดูนู่นเห็นไหมวิ่งลงอีกแล้ว นู่นวิ่งลงอย่างนู้น
โอ้ย
ดูดิมีตามไหมน่ะ
ลืมเลยเนี่ยโอ้เสีย
มาเอามือเกลือตายเร็ว
ใจดีนะทุกคน
พอดีเลยมันหักคอเลยเนี่ย
ขอจิ้มพริกแล้ว
คอกินมาตะบิเลยเบียร์เลยสอง
ลากมาทางเดิมนะครับผม
คนบาปครับคนบาปครับท่านร้องเขาแล้วมันจะมีใจเราแล้ว
ไม่ยิงแล้ว ให้หลุดแล้วกัน
เปลี่ยนคำพีร์น้อง
อุ้ย โอ้ยสุดยอด
คนบาปคนบาป
โอเค
นี่นะหน้าคนบาปแล้วทุกคน
มายังมาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ย
มันดิ้น
แช่ไว้แช่ไว้แช่ไว้
มันดิ้นเหมือนปลา
เดี๋ยวเอาอีก ปุ๊ก
มันดิ้นเหมือนปลา ไอ้เก๋าอ่ะ
เก่าแน่เลย
ไม่ใช่หมึก
เหมือนปลา ไม่ใช่มึงหรอกขันยุบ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 นั่นเนี่ย
เออคันอย่างนี้เลย
ใช่
ก็หมึกอะอย่างนี้แหละหมึกอะ
ปลา
โดน ตีไปตีไปปุ๊กตีไป
เดี๋ยวมีวิ่งตาม
ดีไปอย่ามีตามนะมีตาม
ตามย้อนไปก่อน
อะไร ที่เราจับหมึกให้โอ้โหอะไรวะน่ะ
โอ้
เฮ้ยหมึกหลอดหมึกหลอดหมึกกล้วยเหรอ
หมดด้วย ร้อนนั่นแหละ
โอ้ย
อ๋อโดน
เอาโดนเหรอเฮ้ย
เพื่อนมีเพื่อน
เอาไต่ก็โดน
โอ้
โอ้ยหมึกหลอดเหมือนกันเลยเว้ย
ยตัว
ไหนมาดูไต่
ร้อน
ไหนอะ โอ้โหหมึกหลอดหมึกหลอด เฮ้ย อะไรวะ หมึกหลอดว่ะ
ย้อนไปเป็นตีเป็นออก
ยังตามมาน่ะตัวเมื่อกี้เนี่ย โคนหมึกหลอด อร่อยนะเนี่ยกะเพราอ่ะ ไป
กรอบ
มาแล้วปุ๊กได้คลิปแล้วนะ เอาขึ้นให้ได้นะ ได้คลิป <laughs> มาแล้ว
เฮ้ยโซ
ไอโซไอโซ เอา เออรอดแห้วรอดแห้ว รอดแห้วแล้วนะ โอเคใหญ่ดูวิ่งอีกปุ๊กดูวิ่งดิโอ้โหวิ่งไม่หยุดเลยอะเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย โอ้ยวิ่งไม่หยุดวิ่งไม่หยุดโอ้โห แบ็คแจ็คทำงานนะครับผมแบ็คแจ็ค เนี่ยต้องเหลี่ยมนี้ตาย พาผมเป็นเหลี่ยมไหนไม่ต้องตายไม่ต้องโอ้ดูดูทุกคน โอ้โหหนักเลยตัวเนี้ยกระดองโอ้เนี่ย
เดี๋ยวเราหอมใหญ่
กระดองมาไต่
หอมหอม
หอมนะ
ตูเนี่ยหอม
แบ็คแจ็คนะครับตัวนี้นะครับผม
แม่วันนี้ต้องยอมนะ
เอาลงเลยตรงเนี้ยเหลี่ยมนี้แหละมีตัว
ยอมน้าทองจริงวันนี้
วาบ มันดู
พาไปเหลี่ยมไหนมาวะไต่เตอเนี่ยตะเลิดหมายบ้าไปใหญ่ละ
มันดูหอยดิ
โอ้ยใหญ่ดูดิ
โอ้ย
โอ้ยโหลอ่ะไต่
เพื่อนแม่ไม่ถึงหรอก
ไซโลแน่นอนว่าตัวเนี้ย
5 ขีด
โหทุกคนโอ้ย ใหญ่มากตัวเนี้ย
เพื่อนเดี๋ยวผมจับไปที่ไหนเดี๋ยว
ใหญ่มากดูตัวตามเลยนะครับไต่
มีเพื่อนเรามีเพื่อนไปคว้าโดนแล้ว
โอ้ย
เอาเข้ามา
เดี๋ยวเบลเลอร์อ่ะตัวเนี้ย
โลโล
โอ้ยอย่าให้มันสู้นะไต่อย่าให้มันสู้นะ
แล้วลูกอยู่
แบ็คแจ็คแบ็คแจ็คนะครับ ชิคคลี่เหมือนกันตัวนี้ไต่เอา มา โอ้ยโอ้ยพุ่งแล้วพุ่งแล้ว พุ่งแล้ว ปุ๊กเต็มนี้เลยโอ้โหใหญ่ยิ่งไปเลยปุ๊กอะไรเลยนะ โอ้โหสุดยอด เฮ้ย มันเลยอย่างงี้นะครับผมตามเหมือนกัน อุ้ยตัวใหญ่ตาม
ได้บอกแล้วเลยเว้ย
เฮ้ยเอาขึ้นมาก่อนเอาขึ้นมาก่อนเอาขึ้นมาก่อนไต่ไม่ต้องไต่ไม่ต้อง เดี๋ยวจัดการเอง โอ้โห
จัดการอะไร
ตามตัวเบลเลอร์เลยเมื่อกี้เนี่ย
ยังไม่เห็นเลย
โอ้ย
โบก
มาอยู่แล้ว
โอ้ยเฮ้ยอยากหนักนะค่อยๆนะใจเย็นนะ
เย็นใจเย็น
มาแล้วปุ๊กมานะ ไต่เตรียมจับเลยไต่
จับอยู่
โอ้ย พ่นมาพ่นมาอยากพ่นมาพ่นมา
โดน
มาอยากพ่นมา โอ้เราตามตัวใหญ่นะเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ยสำเร็จ
สุดยอดนะครับผม
สำเร็จครับตัวแรกของว่า
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
เฮ้ยปุ๊กตามมาเมื่อกี้ปุ๊กเอาก่อนไหม
เดี๋ยวก่อน
ไหนแล้ว
เหรอ
เย็นจับเลยเนี่ย
เอา
ถ่ายเขาลงไปแล้วไม่ต้องห่วง
โอ้โห
วางเลยครับแต่เดี๋ยวพ่นน้ำอยู่
ทำไมไม่เอาวะ เฮ้ยไต่ปล่อยไปก่อน ปล่อยไปก่อนไต่ ปล่อยลงไปเดี๋ยวผมเอาเอง
ปล่อยอะไรมันตีกันเนี่ย
โอ้โห ตัวใหญ่เลยนะ
โอ้ ไม่มีคลิปพาย
บอกแล้วมานี่เอามานี่ดิตายมานี่ดิ
โดนจนได้ครับ
โอ้โหมานี่ดิ บอกปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน
เฮ้ย ยิงแหยาก
โอ้ยหมึก
แล้วเพื่อไม่อีกโอ้โห
ลอยตามเพียบเลยทุกคนครับ
ครับ นอนถ่ายรูปหน่อย
มา
เอาจับในตัว
โทรศัพท์อ่ะ
จับตัวในตัว
เอาสองตัวเลยสองตัวเลย
ตัวแล้ว
จับสองตัวเลยดิ
เดี๋ยว
เอออยู่อย่างนั้นแหละเอาใจเอาโทรศัพท์ผมเลยใจเป่าหน้าใจ เป่าหน้า10หน้าเลย ไม่ต้องยกกระเป๋าขึ้นนะ
โอ้แล้วมือ
เฮ้ยตรงเนี้ยมันเลยตรงเนี้ยโอ้โห
นี่ทุกคนมันจะเป็นคู่มาแล้วเนี่ย
เอาตายไปปุ๊ก อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยไต่เอาเยอะไต่เอาเยอะ
โดนไฟไว้
ไต่เอาเยอะ
ต้องกลัว
ปุ๊กปุ๊กอะไรวันนี้เอาตามนะดูตัวตามนะครับ
โอ้ยฉลามเผามึกไหนเนี่ยมา
มาคอยเก็บมือไม่ต้องไปตกของหมึกกัน
ฉลามเผาวิ่งลงมาเนี่ย
โอ้ยไม่ใหญ่หรอกตัวนี้ไต่
บุฟเฟ่ต์วะเนี่ย
ตัวนี้ไม่ใหญ่เท่าไรหรอกไต่
ใหญ่ไม่ใหญ่ก็ไปโดน
เอาปุ๊กมีตามไหมน่ะ
เอาเข้ามา
โอ้โหดูดิ ดึงมันว่าเล่นเลยทุกคน
ตัวติดย้อนมาแล้วมันไม่ใช่แค่นี้โอ้โห
โอ้โห เอาโดนอีกแล้วไต่โดนเอาเดี๋ยวเราไอ้ประคองเรือด้วยเอ้ยเดี๋ยวนี่
ละลายสายโดนนะเนี่ย
ไต่ใหญ่ไหมน่ะ เอายิงไปทางอื่นดิไปยิงหาผมทำไมล่ะโอ้สู้สู้อีกเอา สู้อีกเอานู่นดูสู้อีกสู้อีกเอาจับสองตัวได้ไต่ เอาโยนหมึกทิ้งทำไม
โยนหมึกทิ้งเหรอ
<laughs> เอามานี่ตายนี่อันนี้ โอ้โห จะยิงแล้ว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 
บีบน้ำมันออก
โอ้โอเคเอาแต่
จับทั่วลากมาจับเอง
เอาจับ
คนกับคนหาเจ้าของ
โอ้ยพลออกทางนู้นนี่เอา ยิงเอาตายโอ้โห โอ้ดำหมดเลยครับไป โอ้โหไต่เล่นเลยเลย ดำหมด โอ้
ตัว
โอเค มาอีกแล้ว ไต่ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้อง อะไรห้าวเลย อะไรวะ
เดี๋ยวมันมีเพื่อนวิ่งตาม
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่หรอกตัวเนี้ยเล็ก ไม่ดึงเลยอ่ะ
ใหญ่
โอ้ยไต่มาแล้วนี่ไต่นี่
โอ้ยแมงกะพรุน
โอ้
ยกมายก
เอาไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ทุกคนตัวนี้ไม่ใหญ่
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาโดนอีกแล้ว
ตัวใหญ่
เฮ้ย
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
โดนเหรอ
โดนดิโดนตัวใหญ่ฟ้า
อะไรวะตัวใหญ่ปะน่ะ
ใหญ่ฟ้าใหญ่ฟ้าเห็นไหม
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยตายมา ยกมาดูหน่อยดิโอ้โห บ้านบ้าน โอ้ยเอา
เห็นไหมผลพลอยได้แน่
เออมันตามมาจริงด้วยเว้ย
ต้องมีคู่เลย
โห อะไรวะเนี่ย ไปลุยต่อ
นะ
แม่มาหลอยหมึกเราอย่างเดียวเลยไหมสู้นี่วาสู้นี่วา
มาปลาหมึกหรือเปล่า
โอ้หมึกที่ผมมาตกหมึก
ใจหัว
สู้นี่วา มาแล้วโอ้ยหนวดเดียวกระดองเบา
เฮ้ย
หอมหอมหอม
อ๋อ
มาแล้วดูยิงหนวดดิยิงหนวดดิ
บอกขาเลย
แล้วอะไรวะโยนโยนโยนกันไต่
เจ็บน้อย
ไต่จะหลุดแล้วนะ เดี๋ยวไปดิเอ้ยเอามานี่ดูกัน
เอา
โอ้โหสุดยอดไปเอาไปเลยโอเค แค่โชว์กล้องแค่นั้นแหละ ยอด